นี่คือซีรีส์เอาชีวิตรอดที่ฝ่ายผู้ชายจะไม่อยากพลาดชม อาจจะฝ่ายผู้หญิงก็ไม่อยากจากไปไหนเลย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของเรา วันนี้ผมจะเล่าต่อเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดใน 100 วันของเสี่ยวเหมา เสี่ยวเหมาไม่อยากแต่งงานตามแผนที่วางไว้ จึงถูกทำร้ายร่างกาย ผลคือแขนข้างหนึ่งหัก ต้องหนีเข้าไปในป่าเขาลำเนาไพร มีชีวิตพึ่งพาคนพี่สาวชื่อเสี่ยวเหมินที่ใจดีคนนี้ อาศัยบ้านคนอื่น ดังนั้นเสี่ยวเหมาเป็นคนรู้จักกาลเทศะและขยันทำงาน เสียงไก่ขันในตอนเช้ายังไม่ดังขึ้น เธอก็วิ่งขึ้นเขาไปเก็บผลไม้ป่าแล้ว ผลไม้ป่าบนเขามีหลายชนิด แค่2ชนิดนี้ก็เพียงพอแล้ว เป็นผลไม้ที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียง แต่กินอร่อยมากและบอยวย ใต้เหมาเก็บผลไม้ป่าลงในตะกร้าเล็กแล้วนำกลับบ้าน วางไว้ใต้ก๊อกน้ำบ่อน้ำ ล้างคราบฝุ่นออกให้สะอาดบนผิวผลไม้ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วใส่ลงจานทั้งหมด เติมพริกสดเล็กน้อย โรยด้วยพริกไทยเล็กน้อย ราดด้วยซอสมะเขือเทศที่เธอชอบที่สุด ทำเสร็จแล้วก็เอามาแบ่งกันกินกับเสี่ยวเหมิน กินคำหนึ่งรสเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มครบถ้วน อร่อยมากจนลืมไม่ลงกินอิ่มแล้ว เสี่ยวเหมวนั่งรถขึ้นเขาไปตัดไผ่มาอีกครั้ง โชคดีที่ป่าไผ่บนภูเขามีขนาดใหญ่พอ ไม่อย่างนั้นต้องตัดจนกว่าจะหมด เธอตัดไผ่เป็นท่อนสั้นๆขนาดพอเหมาะ เก็บท่อนที่ใหญ่พอประมาณไม่สามารถจับได้ทั้งหมด เริ่มต้นด้วยการใช้ขวานตัดปลายทั้งสองข้างให้บาง จากนั้นใช้มีดเล็กขูดทีละน้อยให้เรียบ ขัดให้มันเงาและกลม เห็นเสี่ยวเหมาเอาเชือกออกมา น่าจะตอนนี้ทุกคนคงเดาได้แล้วว่าเธอต้องการทำอะไรใช่ไหม ใช้เชือกผูกปลายทั้งสองของไม้ไผ่ให้แน่น ดัดให้โค้งเป็นรูปวง แป๊บเดียวก็ทำวงธนูเสร็จแล้ว ดูแบบนี้ก็พิสูจน์ได้ว่า2 ปีครึ่งที่ฝึกฝนในป่ารกร้าง ได้ผลจริงๆ ส่วนลูกธนูเด็กๆหลายคนในชนบท ต้องรู้วิธีทำแน่นอน ที่ปลายไม้ไผ่ยาวและบาง ใช้เชือกผูกปลายหนึ่งให้แน่น ทำลูกศรแหลมยาว1 เมตร เพื่อใช้เป็นหัวลูกศร ทำธนูเสร็จแล้วเสี่ยวเหมาได้ลองถือมันดู พลังของธนูนี้ แรงพอที่จะยิงทะลุไม้ท่อนหนึ่งได้ เป็นไม้สด ไม่ใช่แค่ลำต้นกล้วยธรรมดานะทุกคน ตอนกลางคืนเสี่ยวเหมายกโคมไฟหัวขึ้น ถือธนูวิ่งลงไปที่ริมแม่น้ำเพื่อออกล่า เริ่มล่าสัตว์ ไม่นานเสี่ยวเหมาก็จับกบได้ตัวหนึ่งแล้ว เมื่อเล็งยิงปลานั้น เนื่องจากไม่ได้ถือธนูดำ จึงโชคร้ายปลาหลุดไป น้องเหมือนรีบวิ่งไปช่วย สุดท้ายปลาน่าสงสารก็ไม่สามารถหลุดรอดไปได้ ในสถานการณ์นี้ แม้แต่ที่ราบบนต้นไม้ก็ยังไม่สามารถหลุดรอดได้ ก่อนที่ทั้งสองจะออกไป น้องเหมือนยังยิงได้ปลาคาร์ฟตัวหนึ่ง ตัวที่เพิ่งปล่อยเมื่อวานนี้ นี้เก็บเกี่ยวได้แบบนี้ก็ค่อนข้างพอใช้แล้ว พวกเขาตัดสินใจ แขวนมันบนต้นไม้แล้วไปนอนหลับให้สดชื่น เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเตียวเหมาตื่นขึ้นมาจุดไฟ พี่สาวนั่งอยู่ข้างๆทำอาหาร จนกระทั่งเตาย่างของเตียวเหมาถูกวางลง ปลาน้อยและกบของพี่สาวก็ทำเสร็จแล้ว ต้องบอกว่ามันดูน่าทานจริงๆ ทำให้ผมน้ำตาไหลน้ำลายไหลเต็มปาก อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว สองคนยังจัดเตรียมจานอีกใบ ดูเหมือนอาหารระดับ5 ดาว สองคนกินมื้ออร่อยด้วยกัน จัดเสร็จแล้วเสี่ยวเหมาฉีกปลาชิ้นหนึ่ง จิ้มกับซอสสูตรลับเฉพาะ นั่งริมแม่น้ำเพลิดเพลิน เป็นความรู้สึกที่หาซื้อด้วยเงินไม่ได้จริงๆ ถึงวันถัดไป เสี่ยวเหมาเริ่มออกเดินป่าอีกครั้ง วันนี้พาเจ้าหมาทิ้นคุยยนต์นี้ไปด้วย เดินเล่นไปเรื่อยๆในป่าอย่างไร้จุดหมาย ดูแล้วก็เหนื่อยแทน เสี่ยวเหมาหยุดเก็บไม้เล็กน้อย ก่อกองไฟ นั่งข้างกองไฟดื่มน้ำพักผ่อน แล้วบังเอิญเห็นกองดินเหนียว ความเหนียวของดินเหนียวสูงมาก เหมาะสำหรับทำที่พักพิง เสี่ยวเหมาทำความสะอาดวัชพืชบนดินเหนียว ใช้ประโยชน์จากต้นไม้ใกล้เคียงและปรับปรุงมันเล็กน้อย เพื่อให้แน่ใจว่าแสงแดดส่องตรงไปยังเนินเขาได้ แบบนี้พื้นที่ก็จะโล่งโปร่งสะอาดขึ้น กองดินถูกเก็บกวาดให้เรียบร้อย เหมือนธรรมชาติสร้างไว้ให้เราอยู่จริงๆ ฉากต่อไปก็ยิ่งทำให้คนคิดไปไกล จึงเห็นเฉียวเหมาเอาจอบขึ้นมา ขุดดินบนกองดิน การกระทำนี้ทำให้ร่างกายเธอแกว่งไปตามจังหวะ จากยอดกองดินเธอขุดเข้าไปแล้วก็ขุดออกมา ไม่ใช่แค่ขุดเข้าไปในรังมด แต่ยังเจาะลึกเข้าไปในหัวใจของพวกเขาอีกด้วย ในหน้าจอด้านนั้นของพวกเขาอีกด้วย หลังจากที่ที่ยูมาขุดดินจนเรียบแล้ว เธอใช้ไม้ไผ่พยายามปรับพื้นให้เรียบ เสร็จแล้วเธอก็ตัดไม้ไผ่ออกอีกนิดหนึ่ง ผูกเป็นท่อนเล็กๆให้เท่ากัน จากนั้นก็เสียบกิ่งไม้ไผ่เล็กๆรอบพื้นดิน ทีละอันวางเป็นวงกลม แล้วก็ถอนออกเสียบท่อนไม้ไผ่ที่เจาะปลายให้แหลมลงดิน ใช้แท่งไม้ทุบจากบนลงล่างเพื่อให้ไม้ไผ่ตั้งตรง ฝังแน่นลงบนพื้นดิน ต้องบอกว่าตัวเล็กเหมาทำงานได้อย่างแม่นยำมาก ไม่ผิดจังหวะแม้แต่ครั้งเดียว แน่นอนว่าเธอมีประสบการณ์มาก ในการสร้างที่พักพิง เช่นนี้หลังจากสักพัก เหมาเล็กก็หยิบไม้ไผ่ที่ยังสมบูรณ์อีกชิ้นหนึ่งขึ้นมา มันเป็นสองส่วนตามความยาวของไม้ไผ่ ก่อนอื่นก็เอาส่วนไม้ไผ่ที่ร้อนอยู่ตรงกลางออก ทำให้เป็นแผ่นไม้ไผ่บาง อันนี้ไม่ควรมองข้ามความทนทานของมัน อันดับสองไม่มีอะไรกล้าชิงอันดับหนึ่ง ดูวิธีที่เสี่ยวเม่าเขาทำสิ น่าจะตั้งใจใช้พวกมันเป็นโครงสร้างเพื่อป้องกัน วางไม้ไผ่ทีละชิ้นในตำแหน่งที่ถูกต้อง โครงรูปพระจันทร์เสี้ยวก็ปรากฏขึ้นรอบๆ ก็ใช้วิธีทำแบบเดียวกัน พอเสร็จแล้วก็เหมือนกรงไก่ยักย้ายเลย ไม่รู้ข้างในเลี้ยงไก่หรือเปล่า แต่สามารถใส่คนอีกหนึ่งคนได้นอกจากเธอด้วยนะ เพื่อให้เต็นท์ขนาดใหญ่หลังนี้สามารถกันลมและฝนได้ เสี่ยวเหมาใช้ไม้ตีดินให้แตกละเอียด วิ่งไปที่ริมแม่น้ำตักน้ำมาผสมกับดินเหนียว จากนั้นก็หยิบฟางแห้งมาผสมกัน แล้วก็ลงมือคนด้วยเท้าเปล่าเลย วิธีนี้อาจเป็นสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากผู้เฒ่าผู้แก่ สมัยก่อนหลังผสมดินเหนียวเสร็จ เสี่ยวเหมาทาให้ทั่วโครงรูปทรงกลม อย่าดูถูกก้อนฟางผสมดินเหนียวก้อนนั้นนะ รอจนดินเหนียวแห้งแข็งแล้ว ผลของมันเทียบเท่ากับคอนกรีตเสริมเหล็ก เพราะเจ้าหญิงมาโถมีข้อจำกัด เวลาทำหลังคาดินเหนียวก็เต็มตัวเธอไปหมด เธอไม่รู้ว่ามีใครสมัครใจอยากมาช่วยเธอไหม เช็ดถูหรือเปล่า หลังจากทาดินเหนียวเสร็จแล้ว เจ้าหญิงมาโถก็โรยอะไรบางอย่างลงบนพื้นผิวอีกครั้ง ดูเหมือนว่าจะเป็นงา ไม่รู้ว่ามีใครรู้ไหมว่าสิ่งนี้มีประโยชน์อะไร มื้อเย็นคืนนี้ เสี่ยวเหมาแค่กินง่ายๆกับหนึ่งไม้หอยเป๋าฮิอย่าง นี่คือของขวัญให้ตัวเอง หลังจากวันที่เหน็ดเหนื่อย ไม้ย่างสุกแล้ว ตอนนี้คือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด เพราะยังร้อนอยู่เลยต้องค่อยๆฉีกกินทีละชิ้น ถ้าไม่อย่างนั้นเสี่ยวเหมาก็คงกัดทั้งไม้ไปแล้ว เสี่ยวเหมาไม่พอใจกับคู่เดทที่ครอบครัวจัดให้ เพราะครอบครัวแนะนำมา จึงออกจากบ้านไปพร้อมกับสุนัขเทียนขวัญตัวนี้ พวกเขาใช้ชีวิตจากการล่าสัตว์และกินผักป่า เช้าตรู่เสี่ยวเหมาเร่งรีบดูแลที่พักของเธอ เธอมีความคิดที่จะเพิ่มประตูอีกบาน เพื่อป้องกันบ้าน ต้นไม้ใหญ่ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของเธอ เสี่ยวเหมายึดมันเข้าด้วยกันที่ความยาวระดับเอว แต่ละต้นต้องใช้ขวานตัดหลายครั้ง ต้องใช้แรงมากและเผาผลาญแคลอรี่มากมาย สุดท้ายต้นไผ่ก็ถูกเธอหักออกเป็นสองท่อน ถ้าคิดในแง่ดี อันนี้ก็เพื่อออกกำลังกายกล้ามเนื้อ ส่วนข้อไผ่ก็ไม่ควรละเลย ข้อไผ่บอกว่าถ้าทำให้เรียบมากขึ้นประตูที่ทำออกมาก็จะตรงมากขึ้น เตรียมไม้ไผ่ให้เพียงพอ เสี่ยวเหมาเริ่มป่วยจากการไขว้กัน เทคนิคนี้แน่นอนว่าหลายคนในยุค 80 และ 90 คงคุ้นเคย ใช่ไหม เพราะตอนนั้นใช้ไม้ไอศกรีมทำพัดก็เท่มาก ถึงแม้จะฝึกซ้อมมา2 ปีครึ่ง แต่ครั้งนี้ทักษะของเสี่ยวเหมาเห็นได้ชัดว่าลดลง ประตูไผ่ที่ทำก็ไม่ค่อยสวยนัก เพื่อความสะดวกในการสังเกตและหลีกเลี่ยงสัตว์ร้าย ที่อาจจะโจมตีเสี่ยวเหมาใช้เชือกผูกไม้ เล็กๆเข้ากับต้นไม้ เพื่อทำเป็นที่ปีน โชคดีของสาวคนนี้ไม่ธรรมดาเลย พอทำเสร็จก็พบว่ามีลูกหมูป่าอยู่หนึ่งตัว เสี่ยวเหมาไม่ยอมให้มันโดดเดี่ยวแบบนั้น ไม่ว่าจะพูดยังไง ก็ต้องช่วยให้มันได้กลับไปหาบรรพบุรุษ เธอพันมีดสั้นแน่นกับไม้เท้า เพื่อใช้เป็นอาวุธป้องกันตัว ถือไปพร้อมกับมัน นำลิงซนเข้าไปในป่าเพื่อหาหมูป่า ไม่นานภายใต้การนำของสุนัขล่าสัตว์เทียนคุยน เสี่ยวเหมาก็พบร่องรอยของหมูป่าบางส่วน รอยเล็กๆบนกิ่งไม้ยังดูใหม่อยู่ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มันต้องกลับมาแน่ๆ เสี่ยวเหมาฝึกเทคนิคที่เรียนจากอาจารย์แม่ เส้นทางที่เสี่ยวเหมาคิดว่าเป็นทางที่หมูป่าใช้เดินบ่อยๆ เธอใช้ไม้ไผ่และเชือกทำกับดักอัตโนมัติ ปลายด้านหนึ่งของกับดักถูกยึดไว้กับต้นไม้ไผ่ ปลายอีกด้านถูกซ่อนด้วยฟาง มารอเธอกันเถอะ ดูว่าหมูป่าที่ติดกับดักจะเป็นยังไงนะ เพื่อเพิ่มโอกาสสำเร็จ ใต้เหมียวทำตามแบบแผนอีกแล้ว ในบางพื้นที่ใกล้เคียงมีร่องรอยชัดเจน ทำกับดักเพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มความสำเร็จ ออกไปทำงานทั้งวัน ใต้เหมียวก็หิวข้าว เธอฉุกคิดขึ้นมาอย่างกระทันหัน นั่นคือใช้ไม้ไผ่สานเป็นตะกร้าไม้ไผ่ ผลงานที่ออกมาก็ใช้ได้ดี ไม่ทำให้ผู้ชมผิดหวังมากนัก ค่ำคืนใต้เหมียวก็พากลับไปด้วย ไฟฉายของน้องเหมือนที่ให้มา ใช้ตะกร้าไปจับปลาข้างลำธาร ลิงสน ปกติวันนี้ก็น่ารักช่วยเหลือ อาจจะเข้าใจว่าต้องทำงานถึงจะมีอาหาร มื้อเย็นวันนี้แค่กินกุ้งนิดหน่อยในท่อไผ่ มาตรฐานมื้ออาหารนี้ ยังสูงกว่ามื้ออาหารที่มีคุณค่าของบางคนเลย ลิงสนตัวนี้ก็มีความสุขที่ได้ชิม น้องเหมาหลังจากกินเสร็จยังไม่ลืมแบ่งให้เทพเจ้า สุนัขกำลังเพลิดเพลินไปด้วยกัน กินข้าวเย็นเสร็จ ก็ถึงเวลาที่พวกเขากอดกันไปพักผ่อน เพื่อช่วยให้หมูป่าตัวนั้นได้กลับไปหาบรรพบุรุษเร็วขึ้น เสี่ยวเหมาช่วยทำกับดักในป่ามากมาย ทุกคนจะได้ชมกันในไม่ช้า ผลลัพธ์คือหมูย่างขานี้โหดร้ายมาก ฉันดูแล้วน้ำลายก็หยุดไม่ได้ ในเวลาไม่นาน มันก็กลายเป็นอาหารสำรองแล้วสำหรับวันสองสามข้างหน้าของเสี่ยวเหมียว เสี่ยวเหมียวมีแรงพอ ที่จะอัปเกรดอุปกรณ์ล่าสัตว์และที่หลบภัยของเธอ อย่ามองข้าม เธอวางแผนจะทำโต๊ะไม้ด้วยตัวเอง โชคดีที่ตอนนี้ว่าง รีบทำเลย เพลิดเพลินกับบรรยากาศบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ขั้นตอนต่อไป ทุกคนดูให้ละเอียดแล้วเรียนรู้จากเธอ ตัดไม้ที่เตรียมไว้ให้มีความยาวเท่ากัน ตามความสูงที่เหมาะสม ฝังลงดินในระดับต่างๆ ใช้เชือกปีนป่ายป่า ยึดไม้ที่ตัดไว้เข้าด้วยกัน รู้ว่าทุกคนชอบเรียนรู้วิธีทำงานฝีมือกับเตี่ยวเหมา ดังนั้นเราจะขยายเวลาออกไป เพื่อให้ทุกคนเข้าใจกระบวนการได้อย่างรวดเร็ว เก้าอี้เอนหลังจะเสร็จสมบูรณ์ในไม่ช้า เสี่ยวเหมาใจที่จะทดลองทันที ผลลัพธ์ดีมาก โต๊ะก็ทำตามขั้นตอนเดียวกัน ขาโต๊ะสี่ขาตีลงพื้นถ้าไม่มั่นใจ ตีเพิ่มอีกสัก 2-3 ทีก็ไม่เป็นไร การทำหน้าท็อปโต๊ะยังใช้เทคนิคเดิม เลื่อยไม้แล้วประกอบแผ่นไม้ เสี่ยวเหมาได้ฝึกฝนมา2 ปีแล้ว แน่นอนว่าไม่ใช่คนธรรมดา ทำงานได้รวดเร็วมาก ชุดโต๊ะเก้าอี้เสร็จในพริบตา เสี่ยวเหมาชวนสัตว์เลี้ยง2ตัวขึ้นเขา ลิงซนขี่หลังหมาทอง นึกถึงตอนทำงานที่สำนักงาน ความกดดันมากแค่ไหน ตอนนี้เธอก็ได้ผ่อนคลายเท่านั้น กลับถึงบ้านเสี่ยวเหมาถือหญ้าก้อนใหญ่ เธอปักหญ้ารอบบ้าน อันนี้ดูไม่ค่อยสวย แต่หายากยิ่งกว่าทองคำพันก้อน ตกแต่งแบบนี้เพื่อให้พื้นที่มีสีสันมากขึ้น ทำเสร็จแล้วเสี่ยวเหมาใส่ฟืนเพิ่มในที่วางตอนแรกตั้งใจจะใช้ไฟส่งเจ้าหมูป่านี้ไป แต่ยิ่งย่างก็ยิ่งหอม กับความหิวของเสี่ยวเหมาหมูครึ่งตัว ก็หมดได้ แต่ยังแบ่งให้ลิงด้วย ทั้งซนและหมาทองเทียนขวนด้วย กินอิ่มหนำสำราญ เสร็จแล้ว เสี่ยวเหมียวพบว่าไฟป่ากำลังมุ่งหน้าเข้ามาทางที่พักที่เธอซ่อนตัวอยู่ เธอจึงต้องหนีไปก่อนพวกคุณที่กำลังดูอยู่ที่บ้าน ถ้าให้พวกคุณ100 ล้าน พวกคุณอยากเสี่ยงถูกทิ้งไว้ในป่าลึกไหม เพื่อใช้ชีวิตล่าสัตว์กับเสี่ยวเม่าในป่า ไม่ใช่แค่แผนหนีออกจากที่หลบซ่อนนั้น เสี่ยวเม่าเริ่มต้นการเดินทางใหม่อีกครั้ง เสี่ยวเม่าไม่เพียงแต่ผิวขาวรูปร่างสูงขายาว แต่ยังเข้าใจความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของผู้ชมด้วย ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าละสายตาจากหน้าจอนะ เพราะฉันจะนำช่วงเวลาที่ดีมากมายมาให้คุณ ที่สุดเลยล่ะ ไม่พูดมากแล้ว ไปต่อกับการเอาตัวรอดของเสี่ยวเม่าเลย เสี่ยวเม่าเพิ่งสร้างที่หลบภัยเสร็จ ก็เจอไฟป่า ไม่มีทางเลือกอื่น ต้องเก็บของหนีไป เพื่อรักษาชีวิตตัวเองไว้ ครั้งนี้เสี่ยวเหมาจะไปหาที่ดินใหม่ เอาจอบในตำนานที่สืบทอดกันมาออกมา ที่ดินรกร้างเล็กๆนั้น แล้วเริ่มขุดอย่างเต็มที่ ขุดหลุมใหญ่ใช้แรงทั้งหมดที่มีขุด พยายามขุดบ้าน3ห้องนอน1ห้องนั่งเล่น ลิงซนอยู่ข้างๆขวนหมาทอง แม้แต่หมาทองก็ไม่อยากขุด ขุดไปสักพักเสี่ยวเหมาเปลี่ยนเครื่องมือ อยากลดเวลาลง ต้องมีอุปกรณ์มืออาชีพเท่านั้น เปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะง่ายขึ้นมาก เจอดินแข็งก็ใช้คานงัด ตักดินส่วนเกินก็ใช้พลั่ว กับอุปกรณ์2อย่างนี้ เธอก็ปรับใช้ได้อย่างคล่องแคล่วเพื่อขุดหลุมอย่างมีประสิทธิภาพ หลุมของเสี่ยวเม่าเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พวกคุณอย่าคิดไปเองนะ หลุมที่ฉันพูดถึงคือหลุมดินที่เขาขุด เสี่ยวเม่าถือพลั่วแกว่งขึ้นแกว่งลง จนกระทั่งหลุมดินใหญ่เท่ากับเตียงคู่ เธอขุดเตียงราบในหลุม ใช้จอบเกลี่ยและกดให้แน่น แก้ไขขอบหลุมอีกด้านหนึ่ง เพื่อความสะดวกในการเข้าออก เสี่ยวเหมาช่วยทำทางลาดขึ้นให้ตัวเอง ขั้นตอนแรกเหมือนกันหมด แต่ผลลัพธ์กลับต่างกัน ทางลาดและที่หลบภัยเชื่อมต่อกัน ดูเหมือนห้องใต้ดินขนาดใหญ่ และบันไดหนึ่งขั้น จากด้านล่างขึ้นไปคือทางออกเดียว ต้องพูดว่าผู้หญิงมีจิตใจอ่อนไหวละเอียดอ่อน เพื่อให้ความอบอุ่นแก่เตียนมาเขาขุดเตาใต้ดิน บนเตาใต้ดินเจาะรูหนึ่ง ภายหลังเมื่อใช้เตาควันจะออกทางรูนี้ หลังคาที่พักทำจากไม้ไผ่ ในตอนแรกอาจทำบ่อน้ำเปิดโล่งขนาดใหญ่ ง่ายและสะดวก เปลี่ยนมาอ่อนโยนยังมีความต้องการสูงกว่า ทิ้งหน้าต่างฟ้าบนที่นั่น ใช้แผ่นไม้ทำเป็นวัสดุปิดบัง ไม่ต่างจากหลังคาทรงสูง ส่วนรูปลักษณ์ของประตู เลือกโครงสร้างทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดูสวยงามมาก ห้องใต้ดินเล็กหรูของเสี่ยวเหมา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อปกปิดบ้าน เธอจึงโรยฟางอีกชั้นบนหลังคา ด้านนอกปกคลุมด้วยดินเหนียว ส่วนบนสุดยังถูกปิดบัง ด้วยต้นไม้จากที่อื่นอีกบางส่วน ที่หลบซ่อนถูกทำขึ้นอย่างระมัดระวัง ยังหรูหรากว่าบ้านราคา10 ล้านอีก ส่วนเรื่องอาหารเย็นจะกินอะไร แฟนคลับหลายคนคงเดาได้แล้ว เสี่ยวเหมาซึ่งนำเนื้อ BA ออกมาจากกระเป๋า เสียบเข้ากับไม้เหล็กเพื่อย่าง จนทั้งสองด้านเป็นสีทองอร่ามกลิ่นหอมทำให้สุนัขและลิงไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ที่มาคลอเคลียกันเป็นวันเต็มที่ แน่นอนว่าสุนัขและลิงก็มีส่วนร่วม ถึงแม้จะไม่ต้องทำอะไรแต่ก็ยังได้กินอร่อยและนอนกับคนสวย บางครั้งคิดว่าตัวเองก็ไม่ต่างจากลิงกับสุนัขพวกนี้เลย แต่ตอนนี้นี่คือเนื้อชิ้นสุดท้ายของน้องเหมียวแล้ว พรุ่งนี้จะกินอะไรนั้นยังขึ้นอยู่กับว่าเธอจะจับอะไรได้หรือเปล่า ถ้าไม่อย่างนั้นพวกเขาจะต้องอดอาหาร เช้าวันรุ่งขึ้น เสี่ยวเหมาพาหมาทองและลิงสนไป หาของกินในป่า ร้อนก็ไปที่ริมแม่น้ำดื่มน้ำล้างหน้า ก็ไม่ลืมให้หมาทองดื่มน้ำสักหน่อย พักผ่อนเสร็จ โชคดีก็มาถึง เธออยู่ข้างกองดินใหม่กองหนึ่ง พบมูลหนูเล็กน้อย เหมือนดินเพิ่งถูกขุดขึ้นมา เสี่ยวเหมาผลักดินชั้นบนขึ้นด้วยมือ ข้างล่างเผยให้เห็นถ้ำหนึ่ง ส่วนข้างในมีอะไรนั้นเธอก็ไม่แน่ใจ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่อาจปล่อยให้มื้อเย็นหนีไปได้ เสี่ยวเหมาถือพลั่วสืบทอดขุดปากถ้ำทั้งวัน ขึ้นลงแกว่งพลั่วอย่างน้อย 7749 ครั้ง ปากถ้ำกว้างขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายก็มีหนูขนกำมะหยี่ปากเต็มไปด้วยฟันทองออกมา เพราะมันโผล่หัวออกจากถ้ำ ดูมันงงงวยแบบนั้น คงยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เสี่ยวเหมาใจเย็นๆเดินเข้าไปในป่า ตัดกิ่งไม้ที่มีแขนง หรือว่าเธออยากทำหนังสติ๊กตอนนี้ เสี่ยวเหมาหันกลับไปขุดดินต่อ ทำให้หนูขนกำมะหยี่โกรธจนเดือดดาล อยากกระโดดเข้าต่อสู้กับเธอจนตาย ทันทีที่หนูตัวเล็กโผล่หัวออกจากถ้ำ น้องเหมาใช้ใบไม้ยิงก้อนหินไปที่หัวมัน อย่างนี้คืนนี้มีของอร่อยให้กินแล้ว น้องเหมาใช้ก้อนหินฟรีจากธรรมชาติ สร้างเตาไฟง่ายๆ แล้วก็พยายามตัดไม้สัก2-3ท่อน ไม่รู้ว่ามีพี่น้องคนไหนใจดี อยากช่วยตัดไม้ให้เธอไหม เพื่อแสดงความขอบคุณ ฉันสามารถบอกได้ว่า น้องเหมาแบ่งให้เพื่อนหนึ่งขาเมา เพื่อเพลิดเพลิน หนูขน หนิงถูกเสี่ยวเหมาแปรรูปให้เป็นหนูไม่มีขน ใช้ไม้ไผ่หนีบไว้ ต่อไปเธอทำให้มันเป็นชุดลดน้ำหนักทางกายภาพ กำจัดสิ่งสกปรกในร่างกายออกหมด ชั้นผิวด้านนอกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง แล้วสามารถเริ่มทำอาหารได้เสี่ยวเหมาตัดชิ้นหนึ่ง ลองชิมรสชาติที่อร่อยเยี่ยม อย่าถามว่าทำไมถึงกินแค่แบบนี้ เพราะเธอยังรักสุนัขมากกว่าตัวเองอีก แน่นอนว่าเก็บไว้ให้มันกินแล้ว กินอิ่มแล้วเมฆดำก็เริ่มก่อตัวขึ้น แน่นอนว่าไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้แล้ว เพราะฝนจะตกน้ำจะไหลเข้ามาในบ้าน ดังนั้นเธอต้องรีบอพยพไปที่อื่น เตียวเหมากินอาหารสำรองหมดแล้ว ต้องขึ้นเขาหาอาหารเพื่อเติมพลังงาน แม้แต่ดอกไม้ป่า เส้นทางก็ถูกเธอทำลายอย่างไร้ความปราณี ระหว่างทางเธอได้พบกับน้ำขังเล็กๆ ลูกอ๊อดด้านในกำลังมองหามารดา ตั้งแต่เข้าป่า เสี่ยวเหมาไม่ได้เจอลูกอ๊อดนานแล้ว เธอสัมผัสพวกมันสักพักแล้วปล่อยให้มันไป เดินตามลำธารไปค้นหา ก็พบเบาะแสบางอย่างใต้ก้อนหิน หลังจากฝึกทักษะการอยู่รอดมา2 ปีครึ่ง ตามการคาดเดาของเสี่ยวเหมา ที่นั่นต้องเป็นถ้ำปูแน่นอน เธอรีบขุดดินที่โผล่ขึ้นมาออก ทันทีที่ยื่นมือเข้าไปในถ้ำ คลำไปสักพักก็จับปูตัวใหญ่ได้ ถ้ามองที่เปลือกนี้ถ้าซื้อที่ตลาดอาหารทะเล ก็ราคาค่อนข้างสูงนัก เห็นประโยชน์แล้ว เสี่ยวเหมาเดินตามริมแม่น้ำจับปูต่อ ในขณะที่เธอจดจ่อขุดถ้ำ ส่วนลิงซนและสุนัขพันทองก็เล่นอยู่ข้างๆ พวกมันแม้จะช่วยอะไรไม่ได้ แต่เสริมกำลังใจให้กับจิ๋วเหมย เพื่อจับปูให้ได้มากขึ้น จิ๋วเหมยเกือบจะเจอถ้ำก็เจาะ แน่นอนว่าไม่ใช่เจาะไปเรื่อยเปื่อย ฝึกฝนมา2 ปีครึ่ง ถ้ำปูยังสามารถแยกแยะได้ หลังจากเช้าหนึ่ง ความพยายามของจิ๋วเหมยเก็บเกี่ยวได้มากมาย บนเส้นทางกลับบ้าน ลิงจอมซนก็พบเห็นเห็ดดำจำนวนหนึ่ง พาเตียวเหมาไปพักรอเก็บเห็ด อาจเป็นเห็ดชนิดนี้ชอบสภาพแวดล้อมที่นี่มาก ที่ไหนก็มีเห็ดขึ้นบนต้นไม้เตียวเหมาหัวเราะอย่างร่าเริง ร้องเพลงเรื่อยเปื่อยรีบกลับบ้าน ลองถามดูสิว่าโชคดีมาถึงแล้วจะขวางก็ไม่ทัน เธอพบว่ามีเส้นใหญ่หัวมัน อยู่ข้างๆก้อนหินใหญ่ ทันทีที่ตามเส้นใยปีนขึ้นไปก็พบตำแหน่งหัวมัน ใช้มีดตัดชิ้นเล็กๆ เบาๆงัดออก กรอบและยืดเส้นลองชิมดูหน่อย รสชาติก็โอเคนะ คุ้มค่าที่จะเอากลับบ้านไปกินช้าๆ หยิบพลั่วสืบทอดของฉันออกมา ปักพลั่วลงไปตรงนั้นแล้วค่อยๆขุดดินออกมา หลังจากขุดอย่างขมักเขม้นในที่สุดก็ขุดหัวมันสำปะหลังได้หนึ่งหัว ใหญ่เลยด้านล่างยังมีอีกเยอะ คิดว่าน่าจะดึงทั้งต้นขึ้นมาดู แบบนี้เธอก็เก็บเกี่ยวได้ทั้งต้นมันสำปะหลังเต็มไปหมด ใช้เถาวัลย์มัดรวมกันไว้ เพื่อให้พวกเขาสามารถสืบพันธุ์ต่อไปได้ เธอยังปลูกเมล็ดพันธุ์เพิ่มเติมลงไปด้วย จริงๆแล้วเธอไม่ได้เก็บหมด เตียวเมาเอาของที่เก็บเกี่ยวได้ในวันนี้ไปเก็บไว้ที่พัก ซ่อนตัวอย่างเป็นระเบียบ นี่คืออาหารเย็นของวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้มน้ำร้อนสำหรับปู ในระหว่างนั้นก็จัดการเห็ดดำที่เพิ่งเก็บได้และมันสำปะหลังด้วย และก็ให้ลิงจอมซนกินด้วย แล้วก็หั่นเห็ดดำเพิ่มอีกชิ้น ถึงยังไงก็ได้2 เมนูแล้ว ปรากฏว่าเสี่ยวเมาใช้พวกนี้ต้มโจ๊ก ดูที่หม้อโจ๊กข้นนั่นสิ มันเป็นเมนูที่น่าลองจริงๆ ปูต้มสุกแล้วดูน่ากินมาก ก่อนอื่นก็แกะเปลือกปูออก ลิ้มรสไข่ปูมันๆก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยเนื้อปูที่ก้าม มื้อเย็นแบบนี้มันช่างอิ่มใจจริงๆ อาจเป็นเมื่อวานใช้โชคไปหมดแล้ว เลยทำให้วันนี้ดวงซวยเป็นพิเศษแบบนี้ เช้าตรู่เสี่ยวเมาจากกองไฟที่เผาไหม้ หยิบหัวมันฝรั่งที่เธอฝังไว้เมื่อคืนออกมา หลังจากนึ่งในอุณหภูมิสูง1 คืน หัวมันฝรั่งก็สุกแล้ว เสี่ยวเมาล้างฝุ่นออกให้หมด ใช้ปากเป่าเบาๆให้มันเย็นลง ชิมดูหน่อย รสชาติก็พอใช้ได้ เธอแบ่งส่วนที่เหลือ ให้ลิงซนกับหมาทอง ดื่มน้ำหยดสุดท้ายหมด เธอเอาของติดตัวไป เพื่อให้สัตว์เลี้ยงทั้งสองอยู่ที่ที่หลบภัย แล้วเดินไปหาน้ำคนเดียว ไม่คาดคิดว่าวันโชคร้ายจะเริ่มขึ้นจากตรงนั้น ถึงริมลำธารเธอเปิดฝาขวดออกกำลังตักน้ำอย่างตั้งใจอยู่ดีๆ เสี่ยวเหมาตกใจเมื่อเจอหนังงู ดูมันตัวเล็กแบบนี้แหละ แต่พอถือขึ้นมาแล้วรู้สึกหนัก เสี่ยวเหมาถือขวดน้ำรีบกลับที่หลบภัย ระหว่างทางเจอกวางหลงทางตัวหนึ่ง เสี่ยวเหมาไม่สนใจถ่ายทำอีกต่อไป รีบวิ่งไล่ตามมันทันที เพื่อที่จะได้โปรตีนชิ้นนี้ เสี่ยวเหมาเกือบระเบิดศักยภาพทั้งหมดของตัวเอง ด้วยความเร็วขนาดนี้ แชมป์วิ่งกรีฑาก็ยากที่จะตามทัน สิ่งที่น่าเสียดายคือเสี่ยวเหมาซังยังตามกวางไม่ทัน และยังหลงทางอีกด้วย เพื่อความอยู่รอดเธอต้องการน้ำ ลำต้นกล้วยมีน้ำมากมาย ดังนั้นเสี่ยวเหมาซังจึงตัดลำต้นกล้วย ขุดหลุมใหญ่ขนาด 8 ในแกนของต้นกล้วย ใช้ท่อไผ่เจาะผ่าน รอน้ำตกตะกอนลงก็สามารถดื่มได้ น้ำถึงจะไม่มาก แต่ก็ช่วยดับกระหายได้ ตอนเย็นเธอก่อที่พักง่ายๆขึ้นมา จากนั้นก็จุดกองไฟเพื่อให้ความอบอุ่น เสี่ยวเม่าในตอนนั้นได้แต่นั่งข้างกองไฟ เช็ดน้ำตา คุณคิดว่าเธอเศร้าเพราะหิวหนาวใช่ไหม คุณคิดผิดอย่างแรงแล้ว จริงๆแล้วเธอกำลังกังวลเรื่องหมาทองกับลิงจอมซน เช้าวันรุ่งขึ้น เสี่ยวเม่าหาต้นไม้ใหญ่และแข็งแรง อย่างที่เขาว่ายิ่งสูงก็ยิ่งมองไกล แม้จะลื่นมากแต่เธอก็ยังปีนขึ้นไป เร็วมาก เธอหาทางกลับได้แล้ว รีบใส่รองเท้าแล้ววิ่งกลับอย่างเร่งรีบ เห็นเห็ดดำบนต้นไม้ รู้ว่าที่หลบซ่อนอยู่ไม่ไกลแล้ว เพื่อจะได้เจอลิงกับสุนัขอย่างรวดเร็วเธอก็เร่งความเร็วขึ้นทันที แน่นอนว่าเมื่อโชคร้าย แม้จะดื่มน้ำเย็นก็ยังสำลักได้ และคราวนี้ไฉเหมาก็ล้มลงอีกครั้ง ทั้งตัวเต็มไปด้วยโคลนดูเหมือนถูกป่าเถื่อนทรมาน ดูน่าสงสารมาก แต่ก็เต็มไปด้วยความงดงามแบบป่าเถื่อน ได้รับความรักจากผู้ชม ยังห่างจากที่ซ่อนของลุงอีกพอสมควร เซียวเหมียวจึงเริ่มเรียกชื่อสัตว์เลี้ยงของเขา โชคดีที่สองตัวนี้เชื่องมาก พูดได้ว่านี่คือความปลอบใจเดียวใน2 วันที่ผ่านมา เห็นเสี่ยวเหมียวกลับมา สุนัขก็วิ่งออกมาดีใจอย่างบ้าคลั่ง เสี่ยวเหมาไม่สามารถอดใจได้จึงกอดและจูบสุนัข พวกเขากลับไปที่ที่พักและนั่งข้างกองไฟ กอดกันอย่างอบอุ่น เพราะเมื่อ2 วันที่แล้วมันช่างโชคร้ายเหลือเกิน เสี่ยวเหมาตัดสินใจไปไล่ล่าความโชคร้าย เช้าตรู่ เธอจึงพาเจ้าสุนัขทองและลิงที่ซุกซนวิ่งลงไปที่ริมแม่น้ำเพื่ออาบน้ำ ถึงแม้จะไม่สามารถเปลี่ยนโชค แต่ก็สามารถล้างโคลนออกจากตัวได้ ขณะอาบน้ำ ลิงซนและสุนัขทองก็ยืนเฝ้าระวังอยู่ข้างๆ พอเธอออกมา สาวป่าที่เต็มไปด้วยพลังกลับมาอีกครั้ง เสี่ยวเหมาเดินกลับที่หลบภัย สิ่งแรกที่เธอทำคือการจัดเก็บสัมภาระ เธอไม่อยากออกไปหาอาหารอีกในวันไหนเลย หลังจากจัดของเสร็จ เสี่ยวเหมาได้พาสัตว์เลี้ยงเดินผ่านป่าทึบ ปีนขึ้นไปบนหน้าผาสูงชัน บนเส้นทางยังต้องข้ามลำธารที่เชี่ยวกราก เธอเหมือนกำลังเดินทางไปขอพรจากพระภัยสัจยคุรุ หลังจากผ่านการเดินทางอันยาวนานแล้ว เสี่ยวเหมามาถึงสะพานไม้ ข้ามสะพานนี้ก็ถึงบ้านแล้ว เห็นเสี่ยวเหมากลับมาพี่สาวก็รู้สึกดีใจมาก สองคนเล่าเรื่องสนุกสนานด้วยกัน ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมา คุยกันจนถึงบ่าย ใกล้เวลาทานอาหารแล้ว พี่สาวตัดสินใจจับปลาตัวหนึ่งมาเป็นรางวัลให้เธอ สองคนถือแหไปตักปลาที่บ่อ ปลาที่บ่อก็ยังเป็นปลาตัวเดิม ที่สองคนเคยปล่อยไว้ก่อนหน้านั้น ครั้งนี้โตขึ้นมากขนาดนี้แล้ว พี่สาวจับอยู่พักใหญ่ก็จับไม่ได้ สุดท้ายสองคนร่วมแรงกัน จับปลากระโห้ดำตัวหนึ่งหนักประมาณ 10 กิโลกรัมได้ เสี่ยวเหมานำปลาตัวนั้นไปทำความสะอาดในครัว พี่สาววางต้นหอมบนตะแกรงนึ่ง วางปลาครำตัวอ้วนไว้ด้านบน ก่อนอื่นโรยชั้นหนึ่งด้วยหอมขิงและกระเทียมสับละเอียด ด้านบนสุดโรยด้วยเห็ดหอมเผ็ดอีกชั้น ปลาของพี่สาวหมักเสร็จแล้ว ไฟที่เตาเสี่ยวเหมียวก็เตรียมพร้อมแล้ว ไม่ต้องรออีกแล้วนำไปนึ่งได้เลย ในระหว่างรอ ลิงซนอยากกินจนกอดขาเจ้าหมาทันทีแล้วกัด รอประมาณ 7 7 4 90 นาทีปลาก็พร้อมเสิร์ฟ สองพี่น้องกินไปคุยไป การเดินทางเพื่อความอยู่รอด ในป่าของเสี่ยวเหมาได้สิ้นสุดลงชั่วคราวที่นี่ พบกันใหม่ใน 6 เดโอครั้งหน้า ถ้าชอบ 6 เดโอนี้ก็ขอให้กดไลค์ให้ด้วยนะ คุณอยากดูการอยู่รอดแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกฉันได้เลยนะ